เกินเลยก็ได้เนอะก็คือตอนเนี้ยเราก็แบบรอเขาเรียกว่าพักกองก่อนมากินข้าวเที่ยงก็เลยมาเมาส์มอยไม่ใช่ข้าวเที่ยงสี่เที่ยงคืนไม่ใช่เที่ยงไหนเที่ยงคืนก็เลยมาเมาส์มอยก่อนมาเมาส์ข้าวเย็นมาเมาส์มอยทำฟังก่อนได้ครับอรือที่เหลือไปเปลี่ยนชุดแล้วว่าดูซี่ยังข้าวไม่ถึงท้องเลยอะต้องเปลี่ยนชุดแล้วกินก่อนได้กินก่อนอีกสักสองสามคำก่อนก็จริงๆไงเห็นไหมเขาแบบเต็มที่มากตั้งใจมากที่พร้อมคือตั้งใจจริงๆริงเห็นหรืล่าตาไหลเนี่ย น้อยเย็บตีนเจ็บมากเลยปวดเลยเวันนี้ซีนเยอะไหมฮะของพี่เนี่ยเลยเป็นไงบ้างซีนไปดูอากินข้าวก่อนอาพี่เล็กเพิ่มอ่ะป้าฮะจริงๆรงเนี่ยซีนก็ใกล้เคียงกันถ้าก็คเป็นซีนรวมกลุ่มนะไม่พูดมากซีนผมก็เยอะแต่ก็มีซีนน้องแบบดูเดี่ยวซีนแบบอะไรอย่างนี้เยอะมากพี่เหนือหล่อมากเออหล่ออยู่แล้วจ้าหล่ออยู่แล้วมึงจริงจริงๆไงเอาตรงไหนอยากให้ ผู้ชม,มอ่ะรอติดตามจริงว่าเอาตรงอันเนี้ยเป็นถือว่าเป็นซีที่แบบแทุกคนตั้งใจทําจริงๆจริงๆคือทุกคนแบบยอมผ่านอากาศช้าไม่พังเกิดอะไรอย่างเงี้ยแท็กอะไรยิงขึ้นระดับหนึ่หนงหรอพี่พร้อมทุกแบบเขาเรียกว่าทุกอะไร <ขอ S 2> นะขอบคุณแฟนๆก่อนเลยทุกฝ่ายอ่ะตั้งใจจริงๆอันเงี้ยเออเอาวันนี้เป็นไงบ้างที่แฮชแท็กเราขึ้นระดับหนึ่งอาพี่พร้อมครับอ่านะครับก็ยังไม่ได้กินน้ำน้ำนี่ของใครไม่รู้ไอ้ของผมเนี่ยทานได้ยังไงตี นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนที่อ่นทวิตเตอร์นะครับ hmm. มาตั้งแต่เช้านะครับจนถึงเย็นถึงตอนนี้เลยนะครับผมไม่ดูว่า,าบางช่วงอาจจะมีดรอปลงไปบ้างน,นะครับอาจจะเป็นที่สองหรืออะไรนะครับ <Yeah. S 1> แต่ที่ผมเปิดดูเนี่ยมันเป็นที่หนึ่งตลอดเลย <Yeah. S 1> นะครับนั่นคือแฮชแท็ก ถ่ายคนรักรุ่นพี่ Day 2นี่ครับเป็นตรงเป็นดี2ของเราตรงตรงนะพอพวกเราอ่ะคนทํางานอยู่คือด้วยความที่ว่าเราอ่ะมีเวลาว่างนิดเดียวก็ได้แบบไลฟ์แตะแตะใช่ทํขำคือคืออยากให้คนหายคิดถึงอาจารย์จริงแล้วแอดมินเนกะนะครับเน็ตจะหมดเครื่องสบักมา500จิกนะครับก็คือใช้อยู่นิดเดียวตอนนี้